คู่มือการผลิตหนังสือเดซี่ ประเภท Full Audio and Full Text โดยสำนักหอสมุด benyalai มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เรื่องที่ 6 การตรวจสอบความถูกต้องของโครงสร้างและข้อมูล ในการตรวจสอบความถูกต้องของโครงสร้างนะคะ ก็ควรทำก่อนที่จะส่งข้อมูลเป็นหนังสือ DAISY นะคะ ในการตรวจสอบความถูกต้องนั้น จะต้องใช้หลักการตรวจสอบตามมาตรฐาน DAISY 3 นะคะสำหรับโปรแกรม Tobii นี้ก็จะมีความสามารถนี้ติดตัวมาด้วยอยู่แล้วสำหรับวิธีการตรวจสอบความถูกต้องของโครงสร้างข้อมูลนะคะ ให้ไปที่เมนู Tool นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกที่ Validation นะคะ หรือว่ากดปุ่ม F12 ก็ได้นะคะ เมื่อเลือกมาแล้ว ก็จะพบหน้าต่างของการตรวจสอบนะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 3 หัวข้อด้วยกัน อันแรกนะคะก็จะเป็น Metadata Issue นะคะ ก็จะเป็นการตรวจสอบการใส่ข้อมูล Metadata ว่าเราได้ใส่ครบไว้หรือเปล่าค่ะ แถบที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นการ Markup Error นะคะ ก็จะเป็นการตรวจสอบว่าเราได้ทำการ Markup ถูกต้องตามข้อกำหนดหรือเปล่า แถบสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น Missing Audio นะคะ ก็จะเป็นการตรวจสอบว่าเราได้ใส่เสียงไปครบทุกเฟสหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็จะขึ้น แถบสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นแถบของ Missing Audio นะคะ ก็จะเป็นการตรวจสอบว่าเราได้ใส่เสียงไปครบทุกเฟสหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็น 46 ก็แสดงว่าเราใส่เสียงไม่ครบนะคะ เราก็จะต้องทำการใส่เสียงให้ครบก่อนแล้วนะคะ เราก็ต้องทำการใส่เสียงให้ครบก่อนที่จะส่งออกข้อมูลเป็นหนังสือ DAISY นะคะ ในการตรวจสอบความถูกต้องของโครงสร้างและข้อมูลนะคะ เราจะต้องให้ค่าต่างๆตรงนี้เป็น0นะคะ เพื่อที่เราจะได้ส่งออกข้อมูลเป็นหนังสือ DAISY ได้ เพื่อไม่ให้มีความผิดพลาดใดๆเกิดขึ้นกับหนังสือนะคะ แล้วก็ได้หนังสือออกมาอย่างมีคุณภาพที่สุดนะคะ เราจะต้องทำค่าต่างๆตรงนี้ให้เป็น0นะคะ เพื่อไม่ให้มีการผิดพลาดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไปที่คลิกที่ view ได้เลยค่ะว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วก็บันทึก แล้วก็เช็คอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เป็น0แล้วนะคะ ตอนนี้ทุกท่านก็ทราบกันไปแล้วนะคะว่าก่อนที่เราจะ Export หนังสือออกมาเป็นหนังสือ DAISY นั้น เราจะต้องทำการตรวจสอบข้อมูลก่อน ที่จะทำการ Export ออกไปนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของการส่งออกโปรเจกต์นะคะสำหรับวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ